The devil's gonna come when the sun goes down.
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เอาละครับก็กลับมาพบกับการวิเคราะห์การแข่งขันของกรุ๊ป B เกมที่สองนะครับผม
ครับผม
ผมก็อ่าไทกินะครับ และนี่ก็ชาโมคุง
ไม่ใช่ครับ ผม kirosz นะครับมาแทนมามาแทนคุณชาโมะนะครับผมเทปหนึ่งเทปหนึ่งนะครับ
<laughs> โอ้หน้าเปลี่ยนไปเลย ครับผมอ่าชาโมคุงวันนี้ไม่มานะครับ ติดธุระเล็กน้อยก็เลยเปลี่ยนเป็นคุณ kirosz แทน
ครับผม
นะครับผมก็มาสรุปคะแนนกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ทีม
อืม
สาม เอ ของเราก็ <laughs> ตกไปสู่
อยู่ใช่ครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะฮะ
สาย loser เรียบร้อย
ยังลงไปอยู่
ครับผม
Loser Group นะครับผม
อ่าครับ ก็ตกไปอยู่กับทีม เอ็ม ไอ ที เอช
แน่นอนนะ
ที่ตอนนี้ก็อยู่ loser เหมือนกัน
ตกมาจากกลุ่ม
ก็ในการแข่งขันหน้าจะเป็นของสาย
A
winner ก็จะยังไม่มีทีมไทยนะครับผม แต่ว่าหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งก็จะเป็นการแข่งขันของสาย loser ก็จะมีของทั้ง สาม เอ
ครับ
Attack All Around แล้วก็ เอ็ม ไอ ที เอช นะครับผม โอเค วันนี้ก็มาพูดถึงเกมแรกกันนิดนึงครับผม
อ่า
เป็นยังไงบ้างครับ ทางคุณ kirosz คิดว่ายังไงที่เขาตัดสินใจไม่ลงพิคาโดเหมือนเกมแรก ในวันนี้เขามาลงซานมาตินทั้งสองเกมเลยใน
ผมว่า อ่า
map ทะเลทราย
ครับผมแล้วก็จากที่ได้ลองสอบถามกันไปเนี่ย
ครับผม
ก็คือเขาบอกว่าเขาได้ลองดูพวกการแข่งขันย้อนหลังรวมไปถึงเทปต่างๆที่เคยผ่านมาเนี่ย เขามองว่าเปกาโดอาจจะเสี่ยงเกินไป
อืม ครับ
กับการลงไปเพื่อที่จะเก็บของหรือว่าฟาร์มนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะไปซานมาร์ตินแทน
อืม อืม
ในโซนที่เป็นโซนแบบโซนที่เขาลงวันเนี้ย
อืมครับ
นะครับก็คือรู้สึกว่ามันจะไม่มีเจ้าของก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็
อืม
สามารถที่จะฟาร์มแล้วก็หาพื้นที่ที่จะเดินไปต่อได้เนี่ยง่ายกว่าชัวร์กว่า
เหมือนที่เขาไปศึกษามาแล้วเขารู้สึกว่า
ใช่ครับ
ในโซนเนี้ยของซานมาติน คือซานมาตินเมืองมันจะค่อนข้างใหญ่
ใช่ใช่ครับผม
เขาคิดว่าตรงเนี้ยคนไม่ค่อยลง แต่
อ่า
จากการที่ดูก็เหมือนว่าเขาก็ค่อนข้างคิดถูก
ใช่ครับผมแต่ก็
เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีการปะทะเท่าไหร่
แต่ของก็จะไม่ได้ฟูลมากนัก
ครับผม อ่าใช่
นะฮะแค่แค่ว่ามันจะค่อนข้าง safe กว่านะครับผม
ครับผม แต่ก็ไปผิดพลาดตรงที่เรื่องของรถนะฮะ ที่เขาไม่ค่อยมีเลย
อืม ใช่ มันก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเกมสองเกมแรกก็แทบไม่ต้องใช้เท่าไหร่นะ
ครับผม
เพราะว่าวงมันก็อยู่กับเราด้วยสำหรับเกมแรกนะครับแล้วเกมสองก็ใกล้กันมาก
อื ม ครับ อ่าอยู่
ซึ่งเกมสองเนี่ยตัวทีมเองก็เหมือนจะได้รถหรือว่ามองหารถอยู่บ้างเหมือนกันครับแต่ท้ายสุดแล้วก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักสักเท่าไหร่
อืม ครับผม อืมก็เลยต้องวิ่งเท้าไปอย่างเดียวครับผม
นะครับ ใช่ใช่ครับผม
แต่ก็ถือว่ายังได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในการวิ่งเข้าไปเขาก็ไปเจอทีมอื่นดักค่อนข้างหลายครั้ง
อืม ถูกครับ เพราะว่าด้วยการที่คือด้วยเรื่องของสถานการณ์การเรื่องของปิงแล้วและเอ่อมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปปะทะได้โดยโดยโดยตรงเหมือนกับที่เคยแข่งในไทยหรืออะไรเงี้ย
ครับ อ่า อ่าครับผม อ่าถ้าเล่นในไทยเขาแบบยิงได้ค่อนข้างฉาบเฉียว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
จัดการแบบง่ายๆ แต่ว่าพอมาเล่นในที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ย ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่เขาดีกว่า
อืม
มันทำให้แบบบางทีมันเกิดเหตุการณ์ที่เรายิงไปแล้วแล้วมันเหมือนกระสุนมันไม่โดน
ใช่ครับ พอ
ทั้งนั้นนี่มันเหมือนจะโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกครับ พอเข้าวงช้าปุ๊บนี่ก็เสียเปรียบพอสมควรแล้วนะครับ
อืมครับผม อ่ะแล้วก็มาถึงในเกมที่สามเนี่ยครับ
ครับ
ก็เขาก็ตัดสินใจที่จะลง คือตอนแรกเขาลงลิโปก้าแถวๆนั้น
อ่า
อ่ะแล้วก็ตัดสินใจขับรถเข้าวง
ครับ
เซเวนี่แต่ดันผิดพลาดไปเนอะมีทีมที่ไปเร็วกว่าครับผมเหมือนทาง
อืม ก็
คุณ kirosz ที่ดูอยู่เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
คือตอนนั้นการตัดสินใจขึ้นไปเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ เพราะว่าพอได้รถสองคันแล้วเนี่ยก็เอาเป็น
อืม
buggy ด้วยนะครับน่าจะถึงได้ไวที่สุด
ครับผม
แต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็มีคนที่คิดเหมือนเรา
อืม
และอยู่ใกล้กว่าเรานะครับก็คือน่าจะเป็นซอสเกมมิ่ง
ครับ อ่า
นะครับ ที่ถึงทาง เอ่อ ตัวบ้านเซเวเนีย เออ เซเวนี่
อ่าเซเวนี่เพราะตอนนั้นเซเวนี่อยู่กลางวงเลย
นะครับ ก่อน ใช่ครับกลางวงแรกเลย
วงใหม่
แล้วก็รวมถึงเป็นเมืองเมืองเดียวที่อยู่ในวงนั้นด้วย
อืมครับ
นะครับทำให้ผมว่า ผมว่าทุกคนน่าจะคิดแบบนั้นนะครับแต่ว่า
อืมกลายเป็นที่จับจอง
ใช่ฮะก็กลายเป็นเราขึ้นไปช้ากว่านะครับจริงๆ
อ่า เหมือนเพราะเราขับอ้อมเขาไปด้วยเนาะ
อืม
มันเราไม่ได้ขับทางตรง ถ้าจำไม่ผิดทางซอสเกมมิ่งเขาน่าจะมาจากแถวโรงเรียนทางทิศกลางๆแผนที่
ครับมันมัน มันใกล้กว่า มันใกล้กว่า
อ่าแล้วตรงนั้นจะมีถนนตัดไปพอดีแต่ของเราพอต้องขับอ้อมขึ้นเขาเนี่ยถึงรถเราจะแรงก็จริงแต่ด้วยสภาพการทางที่มันไม่เหมาะกับการขับรถทำให้เราไปถึงช้ากว่าปกติ
ใช่ครับ ครับ แล้วเรามาจากขวาสุดด้วยครับ
อ่าครับผม
จริง ๆ ก็ไม่ใช่ความผิดพลาดหรอก แต่ว่าเป็นเรื่องของการถึงช้ากว่าเสียมากกว่า
อ่าถึงช้ากว่า
แล้วพอรู้ตัวว่าถึงช้าแล้วมีคนอยู่แล้วก็ต้องเลี่ยง
อืมครับ
ทีนี้ก็กลายเป็นการฟาร์มเกลือไปเลยครับ เพราะว่า ออกซ้ายออกขวาไปแยกกันสองคน
<laughs>
แล้วก็เลยกลายเป็น
อืมเหมือนตอนแรกผมจะเห็นเขาเข้าอ่า
ไม่ มันไม่ค่อยดีเท่าไร
shooting range แต่ก็เจอยิงไล่ออกมาอีก
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมก็กลายเป็นแต่ก็ถือว่าอยู่ได้ไกลเหมือนกันนะฮะ
ใช่ๆ
รอบนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้อันดับสิบกว่า
สิบ ปลาย ๆ นี่แหละครับใช่ครับ
สิบปลายๆนะครับผมแต่ก็สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับอ่าช่วงสุดท้ายก็ทางดาเรนกับเคฟกาที่ขับพยายามขับเข้าวงไปก็โดนรุม
ถูกครับ
ตายอยู่ดีครับผมแต่ก็เกม
คือท้ายสุดแล้วพอการลง ยี่สิบสี่ ทีมแบบเนี้ย ทุก ๆ จุดมันในทุก ๆ จุดในวงนะครับมัน
อืมอันอันตรายหมด
มันแทบจะ มันอันตรายหมดแล้วก็เดินมั่วไม่ได้
ครับผม อืมครับ
นะครับ มันทำให้มันเล่นเกร็งมากนะครับ สำหรับการเล่น ยี่สิบสี่ ทีมเนี่ยนะครับ
อืมครับแต่ก็อ่าเกมที่สี่เราก็มีประเด็นอีกในเรื่องของ
อา
หัวเห็ดที่กันในบ้านที่คล้ายๆกับคล้ายๆกับวันวันที่แล้วเลยรอบแรกที่มีการดักกันในบ้านเหมือนตอนนั้นจะเป็นเคฟก้า
อืม ครับ
ที่ดักในบ้านแล้วก็ดวงเขาวิ่งเข้ามาแล้วเหมือนคือดูจากสเปคเนี่ยเหมือนจะเราไม่ได้ยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่จ่ริงๆอ่ะคืออยู่ในเหตุการณ์ทางน้องเขาก็บอกว่ายิงไปแล้ว
ใช ใช่ครับ
ครับผมแต่ทางจอเราเนี่ยเห็นไม่ยิงทางจอคนดูทั้งหลายก็จะเห็นเขาไม่ยิง
จากมุมของผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นจากไทยเองนะครับคือจอเขาเองเนี่ยพอเห็นขึ้นมาเขาก็ยิงเลยครับแต่ว่าพอเป็นจอของ
อ่า อืม
Observer เนี่ย คือยังนั่งนิ่งอยู่เลย
อ่าเขาบอกว่ายิงเลือดกระจายไปแล้วครับแต่ว่าที่เราดูกันอยู่นี่คือยังนั่งเล็งกันอยู่เลยครับผมครับ
ณตรงนั้น ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ คือเหตุการณ์เดียวที่จะทำให้เราอยู่ได้นาน แล้วก็ เก็บอันดับได้ดีเนี่ยคือเรื่องของการแบบเลี่ยงการปะทะโดยตรง
อืม
แล้วก็การเข้าวงให้มันแบบถูกจุด
อืม
ซึ่งมันพูดง่ายครับ แต่มันทำเนี่ยมันยากมากๆนะครับ
อ่าแต่ทำยากครับผม อืม
ประมาณนี้
ก็ในช็อตที่เรายิงได้ดีๆ จะเป็นแบบไม่ใช่ปะทะแบบสวนไปสวนมานะ แต่จะเป็นแบบช็อตที่เราได้ยิงเปิดเขาก่อนอ่ะ
อ่า
อย่างนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์ให้มาแบบกระสุนเขาถึงก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อ่า ครับผม ก็สุดท้ายนี่ก็กลายเป็นเหลือสามคนครับอยู่ในน้ำ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี โดนเขาปาระเบิดเข้ามา
ใช่ครับก็
คนสุดท้ายที่รอดนี่น่าจะเป็นดาเลน
ใช่ใช่
ครับผมที่ไปว่ายอยู่แถวตลิ่ง <laughs> ใกล้ไปหน่อยทำให้โดนระเบิดของ
ใช่แล้วก็ ตอนแรกก็เป็น Exhaust ที่เขามาพลาดอยู่กับเราคนเดียวแต่เขาเอาตัว่รอดได้จนสุดท้ายเลยกลับมา
อ่าใช อืมครับผม
รุมเราแทนเหมือนกันนะครับผม
อ่าเหมือนเหตุการณ์พลิกผันนะครับผมกลายเป็นแอคตอสกลับมาลุมเราแทน
ใช่ครับ
ในสาย loser ที่ครั้งหน้าทีมไทยจะเป็น สาม เอ กับ เอ็ม ไอ ที เอช เจอกันนี่ทางคุณ
ใช่ครับ
kirosz มีความเห็นยังไงบ้างครับผม
จะอยู่ร่วมกลุ่มกันแบบนี้ผมมองว่าคือไทยสไตล์น่าจะมีคืออาจจะต้องคุยกันนะฮะคือถ้าถ้าเอาตามตรงก็คือต้องคุยกันว่าจะเลี่ยงลงกันยังไงให้มันอยู่แยกกันไปนะครับแต่ว่ามันก็มีองค์ประกอบอื่นอีก
อืม อืม ครับผม
ยี่สิบสอง ทีมครับ มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะได้อันดับง่ายๆอย่างที่มันเคยเป็นมาก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
แต่ผมมองว่าอาจจะง่ายกว่าเดิม เพราะว่าทีมที่มันตึงจริงๆ หรือว่าเข้มจริงๆเนี่ย
เขาก็ไปหมดแล้ว <laughs> ครับผม
เขาก็อยู่ใน winner หมดแล้วนะครับผมอาจจะมีโอกาสที่ทำให้เราได้อยู่ในอ่า top สิบ
อืม
ของของการแข่งขันอ่า Loser Group ตรงนี้
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วก็ลองเอาใจช่วยทั้งสองทีมจากไทยของเรา
เอ๊ะ แต่เราสามารถคุยกันก่อนนอกรอบได้ใช่ไหม เหมือนเกาหลีเขามีคุยกันไหม
มันก็ มันก็โอ้โหผมว่าเขาคุยกันตั้งแต่แรกแล้ว
<laughs> โอเค ว่าแบบเอ๊ะ
นะฮะ
เราพยายามจะไม่ลง
ใช่ แล้วยิ่งสังกัดและยิ่งสังกัดเดียวกันที่ตกรอบมาตกตกรอบ
ใกล้กันนะ
winner มาด้วยกันเนี่ยเขาก็น่าจะต้องคุยกันอยู่แล้วล่ะครับ
ครับ อืมครับผม
มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับผม
อืมครับผมเพราะว่า
จะอยู่ที่ว่าเราจะจะจัดการยังไงมากกว่า
เราสามารถเข้าไปด้วยกันได้
ใช่ครับ
แต่ว่าในเกมมันก็จะห้ามสื่อสารกันนะครับ แต่ว่านอกรอบเนี่ยอาจจะมีการคุยกันว่า เฮ้ย ถ้าวงประมาณนี้เนี่ยเราแยกกันอยู่ดีกว่าเพื่อจะได้เข้าไปด้วยกัน
ใช่ครับผม อาจจะต้องแบบช่วยๆคิดช่วยๆเลือกเมืองที่จะลงมากกว่า
อะไรประมาณนี้ อืม ครับผม
นะครับ
เราอาจจะได้เห็นการจับมือกันระหว่างสองทีมไทยนะครับงานนี้เพื่อเอาตัวรอดเข้าไปแข่งต่อครับผม
<laughs> ใช่ครับ
อ่า คือในรอบที่เขาเข้าไปแข่งต่อนี่ ถ้าผ่าน loser ไปได้จะไปอยู่ใน wild card
ถูกต้องครับ Loser ก็น่าจะเป็น
ใช่ไหมครับผม
top top สิบ top สิบ
อ่าใช่
ของ Loser จะไปอยู่ wild card
อ่าใช่แต่ทาง loser นี่ไม่ได้เอา สิบสอง
ไม่ได้เอาครับ เอาแค่สิบ
เอาสิบทีมเท่านั้นนะครับผม
ใช่ครับแล้วเขาจะเอาไปบวกกับ สิบสี่ ทีมที่ตกจาก winner มา
อืม ครับผม อ่ะโอเค
ใช่ครับ
ก็งานนี้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ทีมไทยกันนะครับผม อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ การนิเย่เมน แล้วก็ True Online นะครับผม
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่น่าสนใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ pubg s s online station dot net นะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวมข้อมูลทุกอย่างของการแข่งขันในครั้งนี้ไว้นะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการถ่ายทอดสดนะฮะ Facebook Online Station ครับผม YouTube Online Station ครับ Twitch dot tv slash myarena online นะฮะและสุดท้ายจะเป็น True ไอ ดี ที่รับชมผ่านมือถือของเราได้นั่นเองนะครับ
อืม ครับ
นี่ฮะก็ถือว่าเป็นช่องทางถ่ายทอดสดต่างๆ แล้วก็บางคนอาจจะแบบตามมาไม่ทันนะฮะแล้วก็ไปรับชมตัวไฮไลท์ได้นะที่ช่อง True for You นะครับผมจะเริ่มถ่ายทอดสดวันที่
อืม
สี่ พฤษภาคมนะฮะเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงสี่โมงนะครับเป็นไฮไลท์นะฮะจะได้ไม่ต้องดูกันแบบยืดเยื้อนะครับเราจะคัดแบบเน้นๆเลย
อืม คือตัดแต่ช็อตมันๆมาให้เลย
ใช่ครับผม
ครับผม โอเค ยังไงก็วันนี้พวกเราสองคนครับผมไทกิครับผม และนี่ก็
ครับ ครับ kirosz ครับ
ครับผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ